ต้ตานะคะ ยกขึ้นไปนะคะ ยกขึ้นไปจนถึงหางคิ้วนะคะ รีดไปจนถึงหูเลยนะคะ รีดขึ้นแบบนี้นะคะ สิ่งที่จำเป็นที่สุดที่จะต้องทำในการรักษาผิวหน้าของเราให้เต่งตึงอยู่ตลอดเวลา ก็คือการรักษาความชุ่มชื่นของผิวหน้านะคะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยปล่อยให้ผิวหน้าแห้งกร้านนะคะ ริ้วรอยอะไรก็จะมาเนาะร่องแก้มก็จะลึกซึ่งมันก็ทำให้เราดูมีอายุนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเอมมี่จะมาสอนวิธีการนวดหน้าแล้วก็การพอกหน้าเพื่อรักษาความชุ่มชื้นของใบหน้านะคะ ซึ่งประโยชน์ของการนวดหน้านะคะ ก็คือเป็นการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดบนใบหน้านะคะ แล้วก็เป็นการช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกไปอย่างอ่อนโยนนะคะ เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหน้าที่ตึงเครียดมาทั้งวันนะคะ และยังช่วยให้ครีมบำรุงซึมเข้าสู่ผิวหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ ซึ่งส่วนผสมของครีมพอกหน้าและครีมนวดหน้าก็ง่าย ๆเลยนะคะ ก็จะมีน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งแท้จากธรรมชาตินะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็อาจจะใส่ไปสักประมาณ 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็เทน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ นำส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ มาแต้มที่บนใบหน้านะคะ แต้มให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังหนืดนะคะอีตัวน้ำผึ้งมันหนืดเราก็สามารถเพิ่มน้ำมันมะพร้าวลงไปได้นะคะ ตรงนี้นะคะเอนไซม์ของน้ำผึ้งนะคะ มันจะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ตรงนี้ต้องขอเป็นน้ำผึ้งสดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ชุ่มชื้นด้วยนะคะ เริ่มต้นจากการนวดตรงหน้าผากนะคะ ตรงนี้ให้นวดขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คือเราพยายามที่จะนวดขึ้นไปแบบนี้นะคะ เพื่อลดการหย่อนคล้อยของผิวหน้านะคะ เพราะจริงๆแล้วผิวหน้าของเราเนี่ยมันก็จะหย่อนคล้อยตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องนวดรีดขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือหน้าผากนะคะ ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงข้างจมูกให้นวดแบบนี้นะคะ กรีดออกไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใต้ตานะคะ ใต้ตาให้นวดขึ้นไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นการยกกระชับผิวไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยเนาะ ตรงนี้ค่ะ ยกขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ยกขึ้นไปนะคะ ตรงใต้ตานะคะ ทีนี้ตรงคางนะคะ ให้นวดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของตรงคางนะคะ แล้วก็ส่วนของแก้มเรานะคะ แก้มเราให้กรีดขึ้นแบบนี้ค่ะ พยายามอย่ากรีดลงนะคะ กรีดลงมันก็ทำให้ผิวหย่อนคล้อยนะคะ ต้องกรีดขึ้นอย่างเงี้ย ส่วนกรอบหน้าเราก็เก็บกรอบหน้าแบบนี้นะคะ รีดไปจนถึงหูเลยนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็รีดไปจนถึงติ่งหูเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ หน้าผากนะคะ นี่ค่ะนวดวนขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่คือหน้าผากนะคะ ข้างจมูกนะคะรีดแบบนี้นะคะรีดออกไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใต้ตานะคะ ยกขึ้นไปนะคะ ยกขึ้นไปจนถึงหางคิ้วนะคะ แล้วก็คางนะคะคางให้ทำแบบนี้นะคะ ส่วนแก้มก็รีดขึ้นแบบนี้นะคะ สลับข้างนะคะก็เหมือนเดิมค่ะกรอบหน้านะคะ เราก็ รูดไปอย่างนี้นะคะจนถึงติ่งหูนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เราทำการพอกทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ 30 นาทีนะคะ ควรจะทำเป็นประจำนะคะ เพราะว่ายิ่งเราอายุเยอะแล้วเนี่ยอายุของเรายิ่งมากขึ้นแล้วเนี่ยคือริ้วรอยหรือว่าความชุ่มชื่นของผิวหน้าของเรามันก็จะลดลงอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวน้ำผึ้งเนี่ยค่ะมันก็จะเข้าไปช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวหน้านะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสด้วยค่ะ หลังจากที่เราพอกทิ้งไว้ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเช็ดออกนะคะ เราก็ไปเอาผ้าที่สะอาดนะคะ ชุบน้ำแล้วก็เช็ดน้ำผึ้งกับน้ำมันมะพร้าวที่เราพอกทิ้งไว้เมื่อกี้นะคะเราก็เช็ดออกให้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ ค่ะ เช็ดเบาๆนะคะ นี่ค่ะเช็ดออกจนหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ เราจะรู้สึกว่าผิวของเราเนี่ยมันเนียนนุ่มชุ่มชื้นมากเลยนะคะ หลังจากนี้เราก็สามารถไปทาครีมบำรุงได้ตามปกติเลยค่ะ หรือว่าปกติแล้วเนี่ยคือเอมมี่จะทำตอนก่อนนอนนะคะ คือพอเอมมี่เช็ดออกแล้วอะไปทา night cream เสร็จก็หลับเลยนะคะ พรุ่งนี้เช้าตื่นมาผิวหน้าก็จะนุ่มเด้งกระชับมากเลยนะคะ ก็ลองดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เอมมี่ก็จะเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ เกี่ยวกับความสวยความงามมาฝากอีกนะคะสำหรับทุกท่านคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ